สวัสดีค่ะ กลับมาเจาะลึกประเด็นที่น่าสนใจกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เราจะมาเอ่อมาแกะกล่องบริษัทหนึ่งที่หลายคนอาจจะคุ้นชื่อมาก ๆ แต่ก็อาจจะยังสงสัยอยู่ เอ๊ะ ตกลงแล้ว MicroStrategy หรือ MSTR เนี่ยเขาทำธุรกิจอะไรกันแน่คะ คือจากที่เห็นว่าเป็นบริษัทซอฟต์แวร์ ตอนนี้กลายเป็นเหมือนเอ่อเป็นตัวแทนการลงทุนใน Bitcoin ไปซะแล้ว วันนี้เราจะมาดูกันจากรายงานประจำปีล่าสุดของเขากันค่ะ
ครับ เป็นคำถามที่น่าสนใจมากครับ เพราะว่าภาพลักษณ์ของ MSTR นี่เปลี่ยนไปเยอะจริงๆ เอ่อ ถ้าดูจากธุรกิจเดิมจริง ๆ ของเขาเนี่ย เขาคือผู้พัฒนาซอฟต์แวร์วิเคราะห์ข้อมูลนะครับสำหรับองค์กรใหญ่ ๆ แพลตฟอร์มเขาชื่อ Strategy One ซึ่งเอ่อตอนนี้เขาก็พยายามเอา generative เอ ไอ เข้ามาช่วยด้วย ให้การวิเคราะห์ข้อมูลมันง่ายขึ้นอะไรแบบนี้ครับ
อ๋อ แสดงว่าธุรกิจซอฟต์แวร์เดิมจริง ๆ ก็ยังอยู่ไม่ได้หายไปไหนใช่ไหมคะ
ยังอยู่ครับ ยังทำอยู่ แล้วก็มีบริการเสริมอื่นๆด้วยนะครับ แบบครบวงจรเลย ทั้งให้คำปรึกษาเอ่อการติดตั้งระบบที่เขาเรียกว่า Strategy Professional Services แล้วก็มีพันธมิตรสำคัญสำคัญอย่างพวก Cloud เจ้าใหญ่ ๆ เอ ดับเบิลยู เอส Microsoft Google แล้วก็พวก System Integrator ทั่วไปครับ ก็ถือเป็นธุรกิจที่เอ่อสร้างรายได้สร้างกระแสเงินสดให้บริษัทมาตลอดนะครับ
แต่ว่าจุดที่ทำให้ทุกคนแบบหันมามอง MSTR กันจริง ๆ จังเนี่ย คือเรื่อง Bitcoin ใช่ไหมคะทำไมอยู่ ๆ บริษัทซอฟต์แวร์ถึงตัดสินใจเอ่อทุ่มซื้อ Bitcoin เยอะขนาดนี้ล่ะคะ
ใช่ครับ จุดเปลี่ยนสำคัญเลยคือกลยุทธ์ที่เรียกว่า Treasury Reserve Policies ซึ่งคนที่ผลักดันหลักๆ ก็คือ Michael Saylor ที่เป็นประธานกรรมการบริหาร คือเขาตัดสินใจนำเงินสดสำรองของบริษัท บวกกับการระดมทุนเพิ่มเข้าไปอีกนะครับ
ระดมทุนเพิ่ม
ด้วยวิธีไหนบ้างคะ ก็มีทั้งการออกหุ้นกู้แปลงสภาพ หรือ convertible notes นะครับ ที่เป็นหนี้ที่มันเปลี่ยนเป็นหุ้นได้ในอนาคต แล้วก็มีการเสนอขายหุ้นสามัญเพิ่มทุนเรื่อยๆ แบบ at the market programs คือได้เงินมาก็เอาไปทยอยซื้อ Bitcoin อย่างต่อเนื่องเลยครับ
โห เหมือนเอาสินทรัพย์บริษัทมาลงเดิมพันครั้งใหญ่เลยนะคะเนี่ย แล้วเอ่อตอนนี้เขาถือบิตคอยน์อยู่เยอะขนาดไหนแล้วคะ
เยอะจนน่าทึ่งเลยครับ ข้อมูลล่าสุดณสิ้นปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ในรายงานเขาบอกว่าถืออยู่ประมาณ สี่แสนสี่หมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ Bitcoins ซึ่งถ้าดูมูลค่าตามบัญชีที่หักพวกค่าด้อยค่าสะสมออกไปแล้วเนี่ย ก็ยังอยู่ที่ ยี่สิบสามจุดเก้า พันล้านดอลลาร์สหรัฐครับ
สี่แสนกว่าบิตคอยน์
ใช่ครับ ตัวเลขนี้คือทำให้ MSTR กลายเป็นบริษัทมหาชนที่ถือ Bitcoin เยอะที่สุดรายหนึ่งของโลกไปแล้วครับ
ว้าว แล้วอย่างคุณไมเคิลเซลเลอร์นี่คือ เขามีอำนาจตัดสินใจเบ็ดเสร็จเลยเหรอคะ ดูเหมือนกลยุทธ์ทั้งหมดนี่จะมาจากวิสัยทัศน์ของเขาเป็นหลักเลย
ใช่เลยครับ คือเขามีอำนาจควบคุมคะแนนเสียงส่วนใหญ่ในบริษัทเลย ผ่านการถือหุ้นคลาส B อะครับ ซึ่งหุ้นคลาสนี้มันพิเศษตรงที่ หนึ่ง หุ้นให้สิทธิ์ออกเสียง สิบ เสียง เทียบกับหุ้นคลาส A ทั่วไปที่ให้แค่ หนึ่ง เสียงต่อหุ้น ตรงนี้แหละครับที่ทำให้เขามีอิทธิพลสูงมาก ๆ ในการกำหนดทิศทางบริษัท
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ แม้ว่าจะรับเงินเดือนแค่ปีละดอลลาร์เดียวอย่างที่เป็นข่าว
ครับ เงินเดือนแค่ดอลลาร์เดียวแต่แน่นอนว่ามูลค่าหุ้นที่เขาถืออยู่เนี่ยมันมหาศาลมากครับ
นี่เองสินะคะที่ทำให้ราคาหุ้น MSTR มันถึงได้ผันผวนอย่างหนักตามราคา Bitcoin เลย แบบที่เราเห็นกันบ่อยๆ คือแทบจะเคลื่อนไหวไปทิศทางเดียวกันเป๊ะๆเลย
ถูกต้องครับ ความสัมพันธ์มันสูงมากจริง ๆ ซึ่งอันนี้ก็คือความเสี่ยงหลักข้อแรกเลยที่นักลงทุน MSTR ต้องเจอ คือความผันผวนโดยตรงจากราคา Bitcoin แต่มันไม่ได้มีแค่นั้นนะครับ ความเสี่ยงอื่น ๆ ก็มีอีก อย่างเรื่องกฎระเบียบเกี่ยวกับสินทรัพย์ดิจิทัล ที่เอ่อมันก็ยังพัฒนาอยู่ยังไม่นิ่งเท่าไหร่
อืมอืมระดมทุนมาซื้อเยอะๆ อันนี้น่ากังวลไหมคะ
ก็น่าจับตาดูครับ เพราะณสิ้นปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยเขามียอดหนี้รวม ๆ แล้วกว่า เจ็ดพันสองร้อยเจ็ดสิบสี่ ล้านดอลลาร์นะครับ
โห เยอะมาก
ครับ ส่วนใหญ่ก็เป็นหุ้นกู้แปลงสภาพรูปแบบต่างๆ ที่ออกมาเพื่อระดมทุนไปซื้อบิตคอยน์นี่แหละครับ ซึ่งภาระหนี้ก้อนใหญ่ขนาดนี้บวกกับความผันผวนของบิตคอยน์เข้าไปอีก มันก็ยิ่งเพิ่มความเสี่ยงให้กับบริษัทครับ
แล้วแบบนี้การลงทุนในหุ้น MSTR มันต่างจากการไปซื้อ Bitcoin อี ที พี หรือพวกกองทุน Bitcoin อื่น ๆ อย่างนี้คะ เผื่อบางคนอาจจะสงสัย
อ๋อ จุดนี้สำคัญมากครับ ต้องย้ำเลยว่า MicroStrategy เนี่ยเขาเป็น operating company นะครับ คือเป็นบริษัทที่ดำเนินธุรกิจจริง ๆ มีทั้งธุรกิจซอฟต์แวร์ที่ทำเงินอยู่ แล้วก็มีกลยุทธ์การลงทุนใน Bitcoin ควบคู่กันไป เขาไม่ใช่กองทุน ไม่ใช่ Bitcoin อี ที พี ที่ถูกออกแบบมาเพื่อติดตามราคา Bitcoin โดยเฉพาะ
คนละสถานะกันเลย
ใช่ครับ ดังนั้นกฎเกณฑ์การกำกับดูแลก็ไม่เหมือนกับพวกบริษัทจัดการลงทุน และราคาหุ้น MSTR เองก็ไม่ได้มีเป้าหมายว่าจะต้องสะท้อนมูลค่า Bitcoin แบบเป๊ะๆเหมือน อี ที พี นะครับ ถึงแม้ว่าในทางปฏิบัติเนี่ยราคาหุ้นมันจะสัมพันธ์กับราคา Bitcoin สูงมากๆก็ตาม
เข้าใจชัดเจนเลยค่ะ งั้นถ้ามองในมุมนักลงทุน MSTR นี่น่าจะเหมาะกับใครคะ แบบไหนถึงจะรับความเสี่ยงไหว
ต้องเป็นนักลงทุนที่เอ่อยอมรับความเสี่ยง และความผันผวนได้สูงมาก ๆ จริง ๆ ครับ เพราะอย่างที่บอกการลงทุนใน MSTR มันไม่ใช่แค่การลงทุนในธุรกิจซอฟต์แวร์อย่างเดียว แต่มันคือการลงทุนในบริษัทที่เอา Bitcoin มาเป็นสินทรัพย์สำรองหลักของบริษัทเลย ซึ่งมันผูกกับตลาดสินทรัพย์ดิจิทัลแบบแยกไม่ออกจริง ๆ อาจจะเหมาะกับพอร์ตที่ต้องการ exposure ต่อ Bitcoin แบบมี leverage ผ่านโครงสร้างบริษัท แต่ก็ต้องยอมรับความเสี่ยงที่เพิ่มขึ้น ทั้งจากตัวธุรกิจเอง จากหนี้สิน แล้วก็จากความผันผวนของ Bitcoin ด้วยครับ
สรุปก็คือ MicroStrategy ตอนนี้เหมือนมี สอง บุคลิกในร่างเดียวเลยนะคะ ด้านหนึ่งก็เป็นธุรกิจซอฟต์แวร์ดั้งเดิมที่มั่นคงระดับหนึ่ง อีกด้านก็คือการเดิมพันครั้งใหญ่ใน Bitcoin ผ่านวิสัยทัศน์ของคุณ Michael Saylor
ถูกต้องครับประมาณนั้นเลยครับ และมีประเด็นที่น่าจับตามาก ๆ ทิ้งท้ายไว้นะครับ คือตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันยี่สิบห้า เป็นต้นไปเนี่ย MSTR เขาจะต้องใช้มาตรฐานบัญชีใหม่ คือ เอ เอส ยู สองพันยี่สิบสามขีดศูนย์แปด ที่ออกมาสำหรับสินทรัพย์ดิจิทัลโดยเฉพาะ ซึ่งมันบังคับให้บริษัทต้องวัดมูลค่าสินทรัพย์ดิจิทัลตามราคาตลาดหรือ fair value นะครับ และที่สำคัญคือต้องรับรู้กำไรขาดทุนที่ยังไม่เกิดขึ้นจริง จากราคาบิตคอยน์ที่เปลี่ยนแปลงไปเนี่ย เข้าไปในงบกำไรขาดทุนทันทีเลย
โห แบบนี้งบการเงินก็จะยิ่งผันผวนหนักตามราคาบิตคอยน์รายไตรมาสเลยสิคะเนี่ย
ใช่ครับ จะเห็นความผันผวนในบรรทัดสุดท้ายชัดเจนขึ้นมาก
อืม ก็น่าคิดจริง ๆ นะคะว่า การเปลี่ยนแปลงมาตรฐานบัญชีครั้งนี้ จะส่งผลต่อการรับรู้ผลประกอบการของบริษัท แล้วก็มุมมองของนักลงทุนที่มีต่อหุ้น MSTR ในระยะต่อไปยังไงบ้าง ก็ฝากไว้ให้ลองติดตามและคิดตามกันดูค่ะ